สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อกันนะครับ Excel VBA ของเรานะครับ วันนี้เรามาเพิ่มรูปแบบการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เราจะทำอะไรนะครับ จากเดิมที่นะครับเรามีงานจากชีตนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดึงข้อมูลจากข้างบนเรามากรอกข้างล่างนี่ในตัว ที่จะเป็น Database นี้ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาดูว่าถ้าเราจะต้องเพิ่มคอลัมน์มา1คอลัมน์ทำยังไงนะครับ แล้วก็เขียนโค้ดขึ้นมาอีก1บรรทัดถูกไหมครับ จากโค้ดนะครับ จากโค้ดของเรานะ จากนี้นะครับโมดูลแรกนะครับ มีคำสั่งในการทำงานแค่ 4 บรรทัดนะครับ แล้วก็มาโมดูลที่ 2 เราเพิ่มมาอีก 1 บรรทัดนะครับ เพื่อจะเก็บข้อมูลมาใส่ที่คอลัมน์นี้ถูกไหมครับ แล้ววันนี้เรามาดูว่าถ้าหากว่าเราต้องทำนะครับ เปลี่ยนใหม่เราจะ loop ไปที่นี่นะครับ สมมติเรามีข้อมูลเป็น Database อย่างนี้นะครับ แล้วเราอยากจะเก็บขึ้นมากรอกที่นี่นะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ต้องเขียนโค้ดอย่างไรบ้างนะ ผมก็เลยทำเป็น copy sheet ขึ้นมา1ชีตนะครับ เป็นชีตนี้นะครับ เอาละข้อมูลเราเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วเราจะหยิบข้อมูลเหล่านี้แหละนะครับ กรอกกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ โดยที่นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนโค้ดนะครับ ให้โค้ดหยิบนะครับ ให้โค้ด loop ที่นี่นะ loop ที่ value ของเราเนี่ยนะครับ value ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ แล้วให้เขาไปเช็คว่า value แต่ละ value เนี่ยนะครับ อยู่ที่ ข้อมูลเป็นข้อมูลของ dep ไหนนะครับ เป็นข้อมูลของบรรทัดไหนนะ ขึ้นกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ เรา loop ที่นี่แล้วเราก็ไปเช็คว่า dep คือ dep อะไรนะครับ ให้ไปเช็คเพื่อจะเอาข้อมูลไปวางนะ จากนั้นเราไปดูว่าเป็นข้อมูลของเดือนอะไรนะครับ ของเดือน April May June July นะครับ ก็วางไปตามเดือนที่ถูกต้องนะครับ ต้องเช็ค 2 อย่างนะครับ ก็คือเช็ค dep แล้วก็เช็คไอตัวเดือนของเรานะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มเลยนะครับ เราเริ่มไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ นี่เป็นโค้ดที่เรามีแล้ว1 2 โค้ดใช่ไหมครับ ผมเพิ่มโมดูลมาอีก1โมดูลนะครับ insert module นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อว่านะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ตั้งชื่อโมดูล3นี้ว่านะครับ ตั้งเป็น C ตัวที่ 3 นะครับ แล้วตั้งชื่อว่าเป็น arrange report แล้วกันนะครับ เป็นการ arrange data เข้าไปยังใน report นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อว่า arrange report แล้วกันนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเริ่มเลยนะครับ จากที่เราจะหยิบข้อมูลขึ้นไปใช่ไหมครับ ฉะนั้นข้อมูลเราอยู่ที่นี่ ผมจึงจะเปลี่ยนการ loop จากที่นี่กลายเป็นมา loop ที่นี่แทนนะครับ ว่าแล้วนะครับ ผมก็เขียนว่านะครับ for each นะครับ each อะไรครับ each value ที่อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นในนี้ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น my value นะครับ my value My value in range นะครับ range ก็เป็น range C 14ถูกไหมครับ C 14ถึง C อะไรนะครับ ก็ดูไปข้างล่าง C 14ถึง C 73นะครับ ผมจะ loop ที่ C 14ถึง C 73นะครับ เอาล่ะนะครับ เมื่อผม loop แล้วนะครับ for ต้องจบด้วยคำว่าอะไรครับ next my value ถูกไหมครับ ลงไว้ก่อนเลยนะครับ นะครับ ในที่นี้นะครับเราเจอตัวแปร 1 ตัว เพราะฉะนั้นผมก็ตั้งชื่อตัวแปรผมก่อนเลยนะครับ เป็น dim นะครับ dimension ประกาศ dimension ของตัวแปรนะครับ my value นะครับ as range นะครับ ผมประกาศให้เขาเป็น range นะ ระหว่างที่เขา loop ไปเนี่ยนะครับเขาจะเก็บ range ครับว่าเป็น C 14 C 15 C 16ไปเรื่อยๆ C 16 C 17ไปเรื่อยๆนะครับตัวแปร value ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องการรู้คือว่านะครับ จากค่าเนี่ยนะครับ เราต้องการรู้ 2 อย่าง คือว่าต้องการรู้ว่าเขาอยู่ dep ไหน และอยู่ month อะไรนะครับ เพราะฉะนั้น2ที่เป็นตัวที่เกี่ยวข้อง ผมก็ประกาศเลยนะครับ x dep นั่นคือ dep ที่ผมไม่รู้นะครับ คือเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆ ฉะนั้นผมก็ตั้งชื่อเป็น x dep นะครับ dep นี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามบรรทัดที่มัน loop นะครับ ว่าอย่างนั้นก็ x dep เท่ากับ my value นะครับ dot offset ดีกว่านะครับ ใช้วิธีนี้ครับ offset อยู่ที่ row เดียวกัน 0 นะครับ คอลัมน์ลบ2นะครับ คอลัมน์ลบ2แล้วก็ dot value นะครับ นั่นก็คือว่าให้เราเก็บ value ของ dep ออกมานะครับ จากนั้นเราก็ x อะไรดีครับ x month นะครับ x month ก็เท่ากับนะครับ my value dot offset เหมือนกันนะครับ dot offset นะครับบรรทัดเดียวกัน 0 แต่คอลัมน์ไปทางขวา 1 คอลัมน์ก็คือเป็น 1 วงเล็บ dot value นะครับ ได้อย่างนี้ละนะ เราลองมาเช็คดูซิว่าเราได้อะไรอ้อก่อนอื่นนะครับ เราสร้างตัวแปรขึ้นมา เราก็ต้องไม่ลืมที่จะไป dim เขาไว้นะครับ x dep นะครับ as เนื่องจากเป็นตัวข้อมูลที่เราหยิบมาเป็น text นะครับ ฉะนั้นเราก็ใช้ตัวเป็น string นะครับ ตัวแปรประเภท text นะครับ เราเรียกว่าเป็น string นะครับ จากนั้น dimension ของนะครับของ x month นะครับ ก็ as นะครับ long เพราะว่า Excel เก็บสิ่งที่เห็นอยู่เป็นตัวเลขวันที่เนี่ยนะครับ วันที่เดือนเนี่ยนะครับ ใน Excel เขาคิดเป็นตัวเลขนะครับ ฉะนั้นเราก็เก็บเข้าเป็นค่าของตัวเลขนะครับ แล้วเรามาดูว่าเราได้อะไรจากตรงนี้นะครับ เรากด F8 ดูนะครับ ทันทีที่เรากดมานะครับ เราก็จะได้คำว่า x dep อย่างแรกนะครับ ตอนนี้เรารอบแรกเราได้ a 0 0 1ถูกไหมครับ a 0 0 1นะครับ จากนั้นเราลองกด F8 อีกทีนึงนะครับ เราได้อะไรนะครับ เราได้เดือนวันเดือนปีมาคือ 42826 ซึ่งก็คือวันที่1 April 17 นั่นเองนะครับ ก็คือ loop รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ รอบ 2 เราก็จะได้ dep เป็น dep 01 เหมือนเดิม แต่ว่าเลขจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นเลข 56 แล้วนะครับ สังเกตเลขนี้นะครับ นี่เลขนี้เลข 56 เนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับ 2 4 2 8 5 6 นะครับ รอบที่ 3 นะครับ รอบที่ 3 ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็น 87 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อจากนี้นะครับทำอะไรต่อนะ เราก็ทำตัวต่อไปนะครับ ผมก็ stop ไปเลยนะครับ เพราะเป็นแค่การ test ของเรานะครับ จากนั้นผมก็จะไปหาแล้วล่ะครับ ว่าผมจะเอาเลขนะครับ ตัวเลขของผมเนี่ยเลข 1,000 1,050 เนี่ยไปวางไว้ที่ไหนนะครับ ที่ไหนตำแหน่งในพิกัดของการวางที่ไหน ก็มีแค่ว่าอยู่ row ไหนคอลัมน์อะไรถูกไหมครับ ว่าแล้วผมก็หา row หาคอลัมน์เลยนะครับ ผมก็ x dep row ถูกไหมครับ ตั้งตัวแปรมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ใช้สูตรใช้นะครับ application.worksheet นะครับ worksheet function นะครับ ใช้ worksheet function dot นะครับ worksheet function dot match นั่นคือนะครับ ผมจะไป match หาว่าคำว่า x dep ที่ผมต้องการเนี่ยอยู่ที่ row ไหนในตารางนี้นะครับ ว่าแล้วผมก็ match อะไรครับ match x dep นะครับ match x dep ที่ range อะไรครับ range a 1ถึง a 6ครับ range a 1ถึง a 6นะครับวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ range เสร็จก็ประเภทลักษณะของการ match นะครับ ก็ใช้เป็น exact match นะ จากนั้นผมก็ต้องหา x month column เหมือนกันนะครับก็ตั้งชื่อตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ worksheet function เหมือนกันเลยนะครับ worksheet function dot match นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ x month นะครับ month นะครับ ที่ไหนครับก็ต้องอยู่ที่ range a1 ถึง n1 ถูกไหมครับ range a1 ถึง n1 นะครับ dot นี่นะครับ comma match type เป็นประเภท 0 นะครับ นี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราได้พิกัดแล้วว่าข้อมูลเราจะไปวางที่ไหน โดยใช้ตัว dep นี้ที่เราได้เป็นตัวอ้างอิง พร้อมกับ month เป็นตัวอ้างอิงนะครับ ว่าแล้วนะครับเราก็ระบุพิกัดของข้อมูลที่เราจะไปวางได้เลยนะครับ โดยการใช้วิธีการละอ้างอิงเซลล์แบบเป็นใช้เซลล์นะครับ ไม่ได้ใช้ range นะครับ เพราะเรารู้ row กับ column ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ว่าเซลล์นะครับ row เราคืออะไรนะครับ row เราคือ x dep นะครับ x dep row นะ x dep row แล้วก็คอลัมน์เราคืออะไรครับ ก็เป็น x month column ถูกไหมครับ นี่นะครับ dot value เท่ากับอะไรครับ เท่ากับสิ่งที่เราได้จากการ loop นั่นคือว่า my value นะครับ my value dot value ถูกไหมครับ เพราะ value ที่เราได้จำได้ใช่ไหมครับ ผมประกาศเขาให้เป็น range เพราะฉะนั้นตัวเขาเป็นแค่ range ไม่ได้เป็น value อยู่นะครับ ฉะนั้นผมก็เรียกเอา value จาก range นั้นออกมานะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราประกาศตัวแปรเพิ่ม เรายังไม่ได้ใส่ตัวแปรเลยนะครับ ว่าแล้วเราก็ x dep ต้อง dim นะครับ x dep นะครับ row as long นะครับ เป็นตัวเลขชนิดหนึ่ง เป็นตัวเลขระบุแค่ตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็ dim นะครับ x month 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 column นะครับ as long เหมือนกันนะครับ เพราะว่าระบุตำแหน่งของคอลัมน์นะครับ โอเค เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจบนะครับ เรา loop เสร็จอย่าลืม เราก็มี message box มาบอกตัวเองนิดนึงนะครับว่างานเสร็จแล้วนะครับ message box ว่า done นะครับ เพื่อให้รู้ว่าโค้ดเราเสร็จแล้วก็ลงมาถึงบรรทัดสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็ลองรันโค้ดเลยนะครับ ลองรันโค้ดดูลองนะครับ ก็กด F8 นะครับ รอบแรกนะครับ เราเก็บตัว A001 นะครับ แล้วเราก็ได้มัน 42826 นะครับ เราก็ไปที่นี่นะครับ หา row และคอลัมน์ที่เราจะไปวางนะครับ วางข้อมูลแรกนะ1,000 วางไว้ที่ A001 A01 เห็นไหมครับ แล้วคอลัมน์ของ April วางที่ April เรียบร้อยนะครับเวลาเราก็ loop ต่อไปนะครับ ก็จะวางข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ วางข้อมูลไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะครับ กดข้อมูลดูนะครับ ก็เห็นว่าข้อมูลเราลงไปเรื่อยๆ การกดให้รันแบบนี้นะครับ เป็นการรันแบบการดู step through นะครับ step ว่าเราเขียนโค้ดถูกหรือเปล่านะครับ โค้ดเราก็จะทำงานทีละบรรทัดนะครับ จากนั้นถ้าเราคลิกที่นี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับทำงานได้ครบทุกบรรทัดเลยทีเดียว สั่งให้โค้ดมันรันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นพอเราได้แล้วผมต้องการจะพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งว่าในการ loop ของเราเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เก็บเขาตาม sequence จะไปวาง 1 2 3 4 5 ไล่ลงมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราใช้การ matching เอานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็อยากจะพิสูจให้ดูว่าผมจะเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะซอสข้อมูลใหม่นะครับ เพื่อให้เป็นตัวเลขเนี้ยให้มันเปลี่ยนไป ตำแหน่งมันเปลี่ยนไป จะเห็นว่าตัวเลขเราจะไปวางทีละเปลาะทีละเปลาะทีละเปลาะนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่ผมจะทำตรงนี้นะครับ ผมขอ assign macro นิดนึงนะครับ แล้วก็ขอสร้างปุ่มเคลียร์นิดนึงนะครับ ฉะนั้นปุ่มเคลียร์ของเรานะ ในโมดูลของการ arrange เนี่ยนะครับ ผมก็ตั้งชื่อ sub clear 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 3 นะครับ เป็น clear ตัวที่ 3 ไม่ได้มีอะไรนะครับอ๋อโทษทีครับ ต้องเป็น sub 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 นะครับ clear นะครับ ตัวที่ 3 เพราะเคยทำมาแล้วนะครับ ก็แค่ตั้งชื่อใหม่แค่นี้เองนะครับ range ก็คือบอกว่า range อะไรครับ c 2ถึง n 6นะครับ ว่าแล้วผมก็ range c 2ถึง n 6นะครับ dot clear content นะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ ข้อมูลเราก็จะถูกเคลียร์นะครับ เอาละว่าแล้วผมก็ assign macro ไปที่นะครับ assign macro ผมไปที่ clear 3 นะครับ โอเค แล้วก็ตัวคลิกเพื่อรันผมก็ assign macro ไปที่ตัวใหม่ที่ทำเมื่อกี้นี้ก็คือ arrange report ถูกไหมครับ โอเคนะครับกดปุ่ม clear เคลียร์ข้อมูลนะครับ แล้วผมก็จัดการเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะครับทำให้ตัวเลขตัวนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ ผมก็ใช้สูตรว่า random นะครับ สูตร random คือการสุ่มตัวเลขขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้ตัวเลขตัวนี้มันเปลี่ยนไปเฉยๆนะครับผม random นะครับ random นี้แล้วก็คูณด้วย info นะครับ ได้เลขนี้นะครับได้เลข 29.79 นะครับ ผมราวให้เป็นเลขเต็มไม่ต้องการทศนิยมครับวงเล็บเข้าไปนะครับ round แล้วก็ number digit เอา0นะครับ ไม่ต้องการมีทศนิยมได้ 386 สังเกตนะครับ random มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราคลิก 1 ครั้งเขาก็เปลี่ยน 1 ครั้งนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเป็นแค่การทำตัวเลขสุ่มขึ้นมาเฉยๆนะครับ ต้องการจะให้ตัวเลขตัวนี้มันบิดเปลี่ยนเพี้ยนไปเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็ copy มันนะครับ copy Ctrl C นะครับ value มา paste ตรงที่นี่ เอาละนะครับ ว่าแล้วผมก็ delete ข้อมูลนี้ทิ้งนะครับ ผมได้ตัวเลขแล้วว่าแล้วผมก็ sort ตัวเลขใหม่นะครับ sort ตัวเลขลำดับของตัวเลขนี้ใหม่นะครับ sort ที่ my info ไปที่ data sort data นะครับ ฉะนั้น my data has header เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ sort ที่ my info นะครับ เรียงจากน้อยไปหามาก ว่าแล้วกดโอเคนะครับ ตอนนี้ข้อมูลของผมเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ คราวนี้เราดูโค้ดของเรานะกลับดูโค้ดของเรานะ ผมก็จะเริ่มนะครับหยิบข้อมูลใหม่ คราวนี้ผมจะหยิบจากข้อมูลนี้แล้วแหละนะครับ จะเห็นว่าเลข 1 เลข 4 เลข 12 จะโดนหยิบมา และไปวางตามที่ไม่ใช่เรียงจากนี้ไปเรื่อยๆเหมือนคราวที่แล้วนะครับ แต่จะวางสเปะสปะไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นกับการ matching ที่มันทำได้ถูกไหมครับ ว่าแล้วก็หยิบเลยนะครับ ตัวเลขเลข1นะครับ วางไว้ที่ไหนครับ วางไว้ที่ C เห็นไหมครับ 003 นะครับ นี่ C03 เป็นของเดือนอะไรครับ เดือน August เนี่ยครับ วาง August เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ดูตัวอื่นต่อไปเลข 4 วางไว้ที่ sep นะครับ เลข 4 เป็นของ sep แล้วก็ 002 ถูกต้องไหมนะครับ เห็นไหมครับ เป็นการรันตัวเลขแล้วก็หยิบหาตำแหน่งเพื่อจะวางแล้วก็วางให้มันครบนะครับ เอาละนะครับ เลขก็จะเรียงไปเรื่อยๆ ว่าแล้วก็กดคลิกทีเดียวเสร็จนะครับ ข้อมูลวางตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็นะครับ ทำให้ดูใหม่คลิกง่ายๆนะครับ รวดเร็วนะครับ ก็เป็น เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของการ loop นะครับ ของการ loop เราข้อมูลจาก Database นะครับ ไปวางไว้ในตารางนะครับ วันถัดไปคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะกำหนดเงื่อนไขได้ไหมนะครับ บอกได้ไหมว่าตัวไหนเนี่ยมันเกิน 3,000 บ้าง บอกได้ไหมว่าตัวไหนมันเป็นตัวที่น้อยกว่า 100 บ้างนะครับ เราจะใส่สีให้กับเซลล์เหล่านี้นะครับ ถ้าเซลล์ไหนน้อยกว่า 100 เราก็จะใส่สีเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเซลล์ไหนมากกว่า 3,000 ขึ้นไป เราจะใส่เป็นสีเขียว แสดงว่า performance ดีมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็รอดูในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ